สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาต้มแซ่บเครื่องในเด้อจ้า เครื่องในจ้า ซื้อแบบที่เพิ่นลวกมาแล้ว เดี๋ยวยายจะมาหั่น หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำจ้า มันจะได้ต้มสุกง่าย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วยายก็จะเอาไปล้างจ้า เครื่องใส่ต้มก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ยายก็จะใส่ใบตะไคร้นำจ้ากำหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาหั่นเครื่องในจ้า หั่นชิ้นพอดีคำ มันก็จะได้ต้มสุกง่าย เปื่อยไว ยายก็จะหั่นเครื่องในให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเด้อจ้า เราหั่นเครื่องในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วยายก็จะเอาไปล้างจ้า เราก็ล้างเครื่องในเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาเตรียมต้มเครื่องในกันเลยจ้า ยายอ้อยเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟรอไว้ก่อนแล้วจ้า น้ำร้อนแล้ว เสร็จแล้วก็เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงใส่จ้า ยายจะต้มด้วยเตาถ่านจ้า เครื่องในเราก็จะได้เปื่อยนุ่มแล้วก็หอมจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วก็ให้เครื่องสมุนไพรเรามีกลิ่นหอมก่อนจ้า เครื่องสมุนไพรเรามีกลิ่นหอมแล้ว เอาเครื่องในที่เราเตรียมไว้ลงใส่แล้วจ้า ยายก็มีเศษเนื้อจ้าหน่อยหนึ่ง ใส่นำกันเลยไปเลย ยายก็จะปรุงใส่เกลือกับชูรสลงไปพร้อมเลยจ้า ใส่เกลือสองช้อนโต๊ะ ใส่ชูรสจ้า ยายก็จะปรุงใส่เกลือกับชูรสไปก่อนจ้า เสร็จแล้วยายจะใส่ช้อนสแตนเลสลงไปต้มกับเครื่องในนำจ้า เครื่องในเราจะได้เปื่อยสุกไวจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา ยายจะต้มสามชั่วโมงจ้า ต้มไปเรื่อยๆ เราต้มเครื่องในมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วจ้า ก็จะมาเปิดเบิ่งว่าต้มเครื่องในเรามันมีฟองขึ้นมาบ่ ถ้ามีฟองเราก็จะช้อนฟองออกจ้า อันนี้บ่มีฟองจ้า บ่มีฟองเราก็ต้มต่อจนกว่าครบเวลาจ้า แต่ว่าเราก็ต้องคอยเบิ่งเรื่อยๆจ้า ต้มไปเรื่อยๆ น้ำต้มเราก็จะลดลง เราก็ต้องคอยเบิ่งจ้า เราต้มเครื่องในมาหนึ่งชั่วโมงแล้วจ้า เราก็มาเปิดเบิ่ง น้ำก็ลดลงหน่อยหนึ่งจ้า น้ำต้มเครื่องใน ต้มแซ่บเครื่องใน ต้มสูตรอีสานบ้านเรา เพิ่นก็จะต้มยามมีงานบุญ ต้มแซ่บเครื่องในก็กลายเป็นอาหารประจำถิ่นของคนอีสานบ้านเราจ้า ต้มกินยามใดก็แซ่บคือเก่าจ้า เราก็ต้มเครื่องในมาได้ชั่วโมงครึ่งแล้วจ้า น้ำต้มเครื่องในเราก็ลดลง ยายก็จะเติมน้ำไปอีกหนึ่งลิตรจ้า เสร็จแล้วก็คนนิดหน่อยจ้า เติมน้ำลงไปแล้ว เสร็จแล้วก็ต้มจนกว่าครบเวลาจ้า หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปแล้ว ต้มต่อมา อันนี้ก็ครบสองชั่วโมงแล้วจ้า เราก็จะมาเบิ่ง เช็คเบิ่งจ้า ว่าต้มเครื่องในเราสุกเปื่อยหรือยัง ต้องตักออกมาเช็คเบิ่งจ้า เราก็จะเอาช้อนจ้ามาตัดเบิ่งว่าเครื่องในเราเปื่อยหรือยัง ตัดเครื่องในยังบ่ทันได้ขาดดีจ้า ยังบ่ทันได้เปื่อย เสร็จแล้วก็ต้มเครื่องในต่อจนครบเวลาสามชั่วโมงจ้า ถ้าครบเวลาสามชั่วโมง เครื่องในเรายังบ่ทันได้เปื่อย เราก็ต้มต่อได้อีกจ้า น้ำต้มเครื่องในเราก็ลดลง ยายก็จะเติมน้ำไปอีกจ้า หนึ่งลิตร เสร็จแล้วก็ต้มต่อไปจนกว่าให้ต้มเครื่องในเราสุกเปื่อยดีจ้า เราต้มเครื่องในมาก็ครบเวลาสามชั่วโมงแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาเช็คเบิ่งว่าต้มเครื่องในเราสุกเปื่อยดีหรือยังจ้า ก็ตักต้มเครื่องในขึ้นมาจ้า แล้วก็จะเอาช้อนมาตัดเบิ่งว่าเครื่องในเราสุกเปื่อยหรือยัง เนี่ยจ้า เอาช้อนตัดเครื่องใน เครื่องในเราก็ตัดขาดแล้ว เครื่องในเราก็สุกเปื่อยดีแล้ว ได้แล้วจ้า ต้มเครื่องในเราสุกแล้ว ต้มเครื่องในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วยกลงจากเตาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหั่นต้นหอมกับผักชีฝรั่งจ้า ไว้เอาใส่ต้มเครื่องในเราจ้า ต้มเครื่องในต้องใส่ต้นหอมกับผักชีฝรั่ง ใส่หลายๆจ้า จะได้หอม ต้มเครื่องในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาตักใส่ถ้วยปรุงกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะปรุงต้มเครื่องใน เราก็จะชิมรสชาติน้ำต้มเครื่องในก่อนจ้า เพราะว่าเราใส่เกลือกับชูรสลงไปต้มพร้อมกับเครื่องในแต่ตอนแรกแล้วจ้า เราต้องชิมรสชาติน้ำต้มเครื่องในเบิ่งก่อน ก่อนที่เราจะปรุง ถ้ารสชาติพอดี เราก็บ่ต้องปรุงเพิ่มจ้า ใส่แค่บักนาวกับพริกป่นจ้า ตักต้มเครื่องในเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะชิมรสชาติเบิ่งจ้า ว่าน้ำต้มเครื่องในพอดีบ่ รสชาติพอดีเลยจ้า บ่ต้องปรุงเพิ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาปรุงรสชาติต้มแซ่บเครื่องในกันเลยจ้า ใส่บักนาวลงไป รสชาติก็ปรุงได้ตามชอบเลยจ้า บักนาวยายจะใส่หนึ่งลูกจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นจ้า ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยจ้า ยายใส่หนึ่งช้อนโต๊ะไปก่อนจ้า เพราะว่าพริกป่นเราคั่วเองมันจะเผ็ดจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้าว่ารสชาติได้หรือยัง รสชาติขาดเปรี้ยวไปนิดนึงจ้า ยายจะเติมบักนาวจ้า บีบบักนาวลงไปอีกหนึ่งซีก ปรุงรสชาติได้แล้ว ใส่ต้นหอม ผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยจ้า ใส่ลงไปหลายๆเลย ต้นหอมกับผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อย ใส่ต้มแซ่บเครื่องในเข้ากันจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วจะมาชิมรสชาติอีกรอบหนึ่งจ้า รสชาติต้มเครื่องใน เครื่องในก็เปื่อยนุ่มกำลังดี น้ำต้มเครื่องในรสชาติจัดจ้าน แซ่บจ้า ต้มแซ่บเครื่องในเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มแซ่บเครื่องใน กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็แซ่บจ้า หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม